ประเดิมร้านแรกนะคะ ก็คือร้านกระเพาะปลาเจ๊รวย ละสายตาจากกระเพาะปลาของคุณพี่เขาไม่ได้เลยเธอ
ใช่ เพราะว่าชิ้นโตมากๆ แล้วก็คือกระเพาะปลาที่นี่คือเอามาจากเยาวราชแท้ๆเลยนะคะ
กระเพาะปลาของเขานะคะต้องบอกว่ามีทั้งแบบใส่หน่อไม้ แล้วก็แบบไม่ใส่หน่อไม้
ใช่
ก็จะเป็นมีแค่กระเพาะปลากับเลือด ฟรีเส้นหมี่สดด้วยนะคะหูหอมมากเลยอ่ะเอาจริงๆป้าตอนเนี้ย
จริง น่ากินมาก โอเค
อุ้ยมาปรุงด้านนี้
ปกติเธอปรุงกระเพาะปลายังไง
เธอใส่แค่พริกไทยเธอใส่ซอสป่ะ
อ่ะ ใส่จิ๊กโชว์
อ่ะใส่เลยใส่ได้
ไม่ชิมก่อนชิมแบบนี้ก่อน
อ่ะชิมก่อน
นี่เขาใส่เส้นหมี่มาให้นะคะ นี่อยากให้คุณผู้ชมดู
ดูไก่อยากให้ดูเนื้อไก่ด้วยอามาชิมตัวกระเพาะปลา
นี่กระเพาะปลา
เด้งดึงมากๆ ของแท้ของแท้
ของแท้
กระเพาะปลาเขาชิ้นใหญ่มาก
อืม
นุ่มมาก
อืม
แล้วก็หอมมากจริง
จริง คือน้ำซุปเขาแบบว่ามีความแบบเข้มข้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูแบบใสๆแบบนี้แต่ว่ารสชาติคือเข้มข้นมากเลยคุณผู้ชม คือกินอย่างเงี้ยก็คืออร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
สำหรับหน่อไม้เขาเนี่ยหน่อไม้เขาก็หอมนะแล้วก็แบบมันเป็น texture ที่เราได้เคี้ยวอ่ะบางที่หน่อไม้จะแบบแข็งๆเหนียวๆหน่อยแต่ว่าอันนี้คือนุ่มมาก
อืม คือชามที่พวกเรากินนะคะอันนี้ราคา 60 บาท ถ้าเกิดใครที่อยากแบบสั่งใหญ่กว่านี้ก็สามารถเลือกตามชอบได้เลย
ค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก ร้านจะเปิดทุกวันนะคะ เวลา 7 โมงตรงจนถึง 2 ทุ่มตรงเลย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0870499555 ค่ะ
555กันไปเลยนะ
555 ถูก